ก็ mini content อีกแล้ว อ่างน้ำมันเครื่องซึม เดี๋ยวว่าจะเอาไปจัดการให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์แนะนำอู่ประจำแถวบ้านแล้วกัน เอานะครับ เมื่อวานเราก็มีโปรเจกต์เล็กๆไป แต่ว่าลืมถ่ายจริงๆกับน้องแดง ก็โปรเจกต์เล็กๆของเราคือ นี่ เปลี่ยน Logo ท้ายรถ นี่ของเดิม เยินมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเปลี่ยนแล้วหน้าตาเป็นไง แต่ก่อนไปนี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นร้านให้ดูตรงนี้ ร้านนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ข้างล่าง เอานะครับ ก็กำลังไปละ เดี๋ยวไปอู่กัน น่าจะยาววันนี้ คิดว่าน่าจะ ได้นอนอู่หนึ่งคืน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอีกที บาย เท่าที่ดูอาการนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่แค่อ่างน้ำมันรั่ว แต่ว่าน่าจะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่อง แต่ก็ยังไม่ confirm เท่าที่คุยกับช่างก็จะล้างตรงช่วงอ่างมาก่อนให้สะอาดนิดนึง แล้วก็จะได้กลับมาเช็คดูอีกสักระยะว่ายังมีคราบน้ำมันอยู่ไหม ถ้าไม่มีแต่น้ำมันเครื่องยังหายอาจจะต้อง overhaul เครื่อง น่าจะเป็นที่แหวนตัวสูบมันหลวมแล้วน้ำมันเครื่องมันโดนเผาออกไป ก็ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงในช่วง 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ข้างหน้าก็ต้องเช็คเรื่อยๆ เดี๋ยวรอดูกันนะ